รู้ไหมคะว่า Mercedes-Benz ในประเทศไทย ใครเป็นดีลเลอร์เจ้าแรกที่นำเข้ามา และรู้ไหมคะว่า Mercedes-Benz กว่า สองแสน คันในประเทศไทยเนี่ยถูกประกอบขึ้นจากบริษัทเดียวกันนี้ค่ะ แถมยังเป็นหนึ่งในเจ็ดโรงงานที่ผลิตแบตเตอรี่ EV ให้กับ Mercedes-Benz ทั่วโลกอีกด้วย เรากำลังพูดถึงกลุ่มธนบุรีค่ะ กลุ่มธนบุรีคือดีลเลอร์หลักที่อยู่กับแบรนด์ Mercedes-Benz มาอย่างยาวนานเกือบ แปดสิบ ปีแล้วค่ะ ว่าแต่กลุ่มธนบุรีคือใคร ทำไมถึงได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์รถยนต์ดังระดับโลกอย่าง Mercedes-Benz ติดตามได้ในรายการ Tomorrow กับพัฒน์ ภานุนันท์ค่ะ ถ้าพูดถึงหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ที่เป็นไอคอนความหรูหราของคนไทยส่วนใหญ่ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ต้องนึกถึง Mercedes-Benz อย่างแน่นอน Mercedes-Benz ไม่ได้แค่ผลิตรถยนต์ที่ดีไซน์สวยเรียบเท่เท่านั้น แต่ว่ายังเป็นผู้นำในเรื่องเทคโนโลยีและก็ความปลอดภัยด้วยค่ะ อย่างเช่นการเป็นเจ้าแรกนะที่มีการทดสอบการชนของรถยนต์ รวมถึงการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าที่ล้ำสมัยอย่าง อี คิว เอส และอีกหลายรุ่นเลยค่ะในปัจจุบัน ซึ่งรถยนต์ Mercedes-Benz คันแรกที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด Mercedes-Benz รุ่น ยี่สิบแปด เอช พี สี่ สูบ เครื่องยนต์ สามสิบห้า แรงม้า ถูกถวายให้เป็นรถพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานรถยนต์พระที่นั่งเป็นอย่างมาก ในยุคนั้นคนไทยทั่วไปนะคะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นรถยนต์กันหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นทั้งของใหม่แล้วก็ราคาสูงอีกด้วย ใช้กันเฉพาะในวังหรือว่าในกลุ่มชนชั้นสูงเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกขับ Mercedes-Benz กันเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงสถานะทางสังคมอีกด้วย ต่อมาพอประเทศไทยได้เริ่มพัฒนาถนนหนทาง การเข้ามาของรถยนต์ต่างประเทศเนี่ยก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คนไทยโดยทั่วไปเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสเห็นรถยนต์มากขึ้นตาม Mercedes-Benz ก็เลยกลายเป็นชื่อที่คนไทยเนี่ยรู้จักมาตั้งแต่นั้นนะคะ ว่าเป็นรถยนต์หรูและก็มีความน่าเชื่อถือค่ะ แล้วกลุ่มธนบุรีคือใครเข้ามาตอนไหนเกี่ยวข้องกับ Mercedes-Benz ได้ยังไง ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ากลุ่มธนบุรีเนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติไทยค่ะ ที่แรกเริ่มเขาก็ทำกิจการนำเข้าแล้วก็ส่งออกสินค้าในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งในตอนแรกเริ่มนะคะเขาก็ใช้ชื่อว่าธนบุรีพาณิชย์ค่ะ โดยกิจการในตอนนั้นนะคะเขาก็นำเข้าสินค้าหลายอย่าง มีเครื่องจักรกลหนักนะ มีอุปกรณ์จำเป็นสำหรับการพัฒนาประเทศในช่วงฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่แล้วก็ถูกเปลี่ยนมือค่ะ ซึ่งรู้ไหมคะว่าเจ้าของปัจจุบันที่ทำให้ธุรกิจเติบโต ไม่ใช่เจ้าของคนเดียวกับผู้ก่อตั้งดั้งเดิม ในปีพศ สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คุณเล็กวิริยพันธ์ นักธุรกิจผู้มีวิสัยทัศน์ ได้เข้าซื้อกิจการทั้งหมดของธนบุรีพาณิชย์จากเจ้าของเดิม คุณเล็กมองเห็นโอกาสในการพัฒนาธุรกิจยานยนต์ในประเทศไทย จึงเริ่มต้นขยายธุรกิจจากการนำเข้าสินค้าทั่วไป สู่การเป็นตัวแทนจำหน่ายยานยนต์อย่างเต็มรูปแบบในช่วงเวลานั้น ธนบุรีพาณิชย์เป็นที่รู้จักในฐานะบริษัทนำเข้ารถยนต์หลากหลายแบรนด์เลยค่ะ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ในช่วงที่คุณเล็กมองเห็นโอกาสที่จะนำแบรนด์รถยนต์ระดับโลกอย่าง Mercedes-Benz เข้าสู่ตลาดประเทศไทย คุณเล็กเล็งเห็นว่าสมควรที่จะเริ่มตลาดรถยนต์นั่งให้เป็นที่รู้จักในประเทศไทยด้วย อีกทั้งในช่วงนั้นรถยนต์ Mercedes-Benz ยังไม่มีผู้ใดจัดจำหน่ายในประเทศไทย จึงเริ่มติดต่อโดยตรงกับทางบริษัท Daimler-Benz เอ จี ประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นชื่อบริษัทในขณะนั้น เพื่อขอเป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการในประเทศไทย และถือเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงความตั้งใจในการขยายธุรกิจและการนำเสนอศักยภาพของประเทศไทยค่ะ ซึ่งในขณะนั้นยังถือเป็นตลาดใหม่สำหรับรถยนต์หรูระดับโลก และหลังจากการเจรจาสำเร็จไปได้ร่วมปีนะคะ ทาง Mercedes-Benz ค่ะ ก็ได้เริ่มเห็นถึงความพร้อมของกลุ่มธนบุรี ทั้งในแง่ของทรัพยากรและก็การบริหารจัดการ จึงได้ตัดสินใจแต่งตั้งให้ธนบุรีพาณิชย์เป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เกร็ดน่ารู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากการขยายกลุ่มธุรกิจธนบุรีให้เติบโตแล้ว คุณเล็กค่ะยังเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทอาเซียพาณิชยการจำกัด ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นวิริยะประกันภัยนั่นเอง บริษัทประกันภัยที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาค นอกจากนี้ยังเป็นผู้สร้างเมืองโบราณสมุทรปราการ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และปราสาทสัจธรรมที่พัทยาอีกด้วยค่ะ จากธุรกิจนำเข้ารถยนต์มาขาย แล้วกลุ่มธนบุรีขยายธุรกิจไปสู่การประกอบรถยนต์ได้ยังไง คำตอบอยู่ที่การมองเห็นโอกาสค่ะ ในช่วงที่การนำเข้ารถยนต์ยังเป็นจุดเริ่มต้นของตลาด แต่คุณเล็กและคุณประภัยมองไปไกลกว่านั้น โดยเห็นว่าความต้องการรถยนต์ในประเทศไทยกำลังเพิ่มขึ้น จำนวนประชากรขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเศรษฐกิจไทยเองก็เติบโตขึ้นมาก การนำเข้าเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ ทั้งในแง่ของต้นทุนและศักยภาพการแข่งขัน จึงเป็นที่มาของการก่อตั้งบริษัทธนบุรีประกอบรถยนต์จำกัดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งบริษัทนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะการประกอบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ยังขยายไปสู่การประกอบรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ให้กับแบรนด์อย่าง Hyundai Tata Motors รวมถึง Mercedes-Benz เองค่ะ ที่ธนบุรีประกอบรถยนต์ได้รับอนุญาตให้ประกอบรถ Mercedes-Benz ในประเทศไทยได้ นับตั้งแต่ปีพศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา หลังจากได้สร้างโรงงานแห่งแรกขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนที่จะขยายโรงงานแห่งที่สองในเวลาต่อมา ปัจจุบันธนบุรีประกอบรถยนต์ได้ประกอบรถยนต์ Mercedes-Benz มากถึง สิบสาม รุ่น เช่น A-Class C-Class E-Class S-Class จี แอล เอ จี แอล ซี จี แอล อี จี แอล เอส C Coupe จี แอล ซี Coupe ซี แอล เอส Maybach S-Class และ อี คิว เอส จนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้ประกอบ Mercedes-Benz ไปแล้วมากกว่า สองแสน คัน ธุรกิจของกลุ่มธนบุรีเติบโตมากับรถยนต์สันดาปมาโดยตลอดค่ะ แต่ว่าในยุคยานยนต์ไฟฟ้ากำลังบูมแบบนี้ กลุ่มธนบุรีเขาปรับตัวยังไงบ้าง ที่จริงกลุ่มธนบุรีเขาเริ่มต้นปรับตัวมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ก่อตั้งบริษัทธนบุรี Energy Storage Manufacturing จำกัด หรือ ที อี เอส เอ็ม เพื่อประกอบแบตเตอรี่และติดตั้งให้กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของ Mercedes-Benz ที่ประกอบในประเทศไทย ซึ่งในยุคนั้นรถยนต์ไฟฟ้ายังไม่ได้แพร่หลายเท่าปัจจุบัน โรงงานแห่งนี้ไม่ได้แค่ทำแบตเตอรี่ธรรมดานะคะ แต่ว่าเขาผลิตให้กับรถยนต์ประเภท Plug-in Hybrid และ บี อี วี หรือที่เรียกกันว่ารถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มรูปแบบนั่นเองค่ะที่สำคัญนะคะ โรงงานนี้ยังเป็นหนึ่งในเจ็ดโรงงานทั่วโลกค่ะ ที่ได้รับเลือกให้เป็นฐานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ของ Mercedes-Benz อีกด้วย เห็นไหมล่ะคะว่าระดับความเชื่อมั่นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ รถรุ่นดังอย่าง อี คิว เอส ห้าร้อย โฟร์เมติก เอ เอ็ม จี Premium ซึ่งเป็น อี วี รุ่นแรกของ Mercedes-Benz ที่ประกอบในประเทศไทย ก็ออกมาจากฝีมือกลุ่มธนบุรีนี่แหละค่ะ เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ตามเทรนด์ แต่ยังช่วยขับเคลื่อนตลาด อี วี ในไทยให้ก้าวไกลอีกด้วย แล้วรู้ไหมคะว่าล่าสุดทาง Mercedes-Benz ก็เพิ่งจะต่อสัญญากับธนบุรีประกอบรถยนต์ค่ะ เพื่อให้ดูแลการประกอบรถยนต์และผลิตแบตเตอรี่ อี วี ไปอีก สิบ ปีเต็ม จากจุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจัยอะไรที่ทำให้ธุรกิจรถยนต์ของกลุ่มธนบุรีอยู่ได้อย่างยาวนานขนาดนี้ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าในกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยการสร้างพันธมิตรเนี่ยสำคัญมากจริงๆค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการจับมือกันหรือว่าทำ product ร่วมกันเท่านั้น แต่ว่ามันช่วยเพิ่มศักยภาพให้ทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันทรัพยากร ลดความเสี่ยงลด cost หรือแม้แต่การแชร์เทคโนโลยีล้ำๆนะคะ ที่จะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มั่นคงขึ้นสำหรับกลุ่มธนบุรี นอกจากมีพันธมิตรกับบริษัทระดับโลกอย่าง Mercedes-Benz แล้ว ในปีพศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ยังมีการร่วมทุนกับเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี และโฟตอนมอเตอร์กรุ๊ปจากจีน จัดตั้งโรงงานผลิตรถบรรทุกในประเทศไทย โครงการนี้มีมูลค่าลงทุนถึง หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว โดยมีบริษัทธนบุรี Commercial Vehicle Assembly จำกัด เป็นผู้ดำเนินการหลัก และตั้งเป้าครองส่วนแบ่งตลาดรถบรรทุกไทย สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า ปีค่ะ ถือเป็นการวางภาพการเติบโตในธุรกิจรถยนต์อย่างต่อเนื่อง ส่วนในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางกลุ่มธนบุรีนะคะ ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับฮุนไดค่ะ เพื่อที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ฮุนไดที่ผลิตในประเทศไทยอีกด้วยและล่าสุดกลุ่มธนบุรียังขยับตัวมาเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์จีลี่แบรนด์รถยนต์ชั้นนำระดับโลกจากประเทศจีนด้วยค่ะ ซึ่งรถยนต์ค่ายนี้ติดอันดับท็อป สิบ ของจีน การันตีด้วยคุณภาพ ผู้บริโภคให้การยอมรับอย่างมาก โดยครั้งนี้ได้เปิดบริษัทใหม่ในชื่อธนบุรีนอยสเติร์นเพื่อดูแลจีลี่ที่นำเข้าไทยโดยเฉพาะที่น่าตื่นเต้นก็คือการเปิดตัว Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด ถือเป็นครั้งแรกในโลกที่มีการเปิดตัว Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ รุ่นพวงมาลัยขวา และเลือกเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นที่แรกค่ะ ที่ผ่านมาได้เปิดให้ลูกค้าสั่งจอง และบางส่วนได้ลอง Test Drive ไปแล้ว และยังเตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้าชาวไทยในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จากที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ ความสำเร็จของกลุ่มธนบุรีเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืนค่ะ แต่เกิดจากการที่เขามีแผนธุรกิจที่ชัดเจน และมองเกมไปไกลจริงๆ จากการขยายธุรกิจหลายอย่างไปพร้อมๆกับการสร้างความเชื่อมั่นให้บรรดาแบรนด์ต่างๆ ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศนะคะ ที่จะพร้อมใจจับมือเป็นพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz ซี พี Foton Geely และอื่นๆอีกมากมาย ทำให้กลุ่มธนบุรีมีพื้นฐานที่มั่นคงและเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการปรับตัวตลอดเวลาค่ะ พร้อมมุ่งไปสู่ยุค EV เห็นได้จากการลงทุนในโรงงานประกอบรถยนต์และแบตเตอรี่ หรือแม้แต่การเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆในไทยเป็นครั้งแรกนะคะ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่จริงๆ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเหตุผลที่ทำให้กลุ่มธนบุรีสามารถรักษาความเชื่อมั่นและความสำเร็จในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมาได้อย่างยาวนานถึง แปดสิบสี่ ปี จากแนวทางของพวกเขาแน่นอนว่าอนาคตของกลุ่มธนบุรีจะยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยโอกาส พร้อมการเติบโตที่มั่นคง และพวกเขาจะสามารถก้าวต่อไปได้ไกลอย่างแน่นอนค่ะ